สวัสดีครับวันนี้ฮะผมก๊อฟเพชรยนต์นะฮะมาเจอกันอีกแล้วนะฮะใน YouTube เพชรยนต์ของเราวันนี้เจอกับก๊อฟเขาบอกเลยว่ามีรถคันสวยๆดีๆมาแนะนำแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้นะฮะก๊อฟอยู่กับเจ้านะครับ Isuzu Hi-Lander หนึ่งจุดเก้า สี่ประตูคันนี้ X Series นะจ๊ะคันนี้เขาบอกเลยสวยสดงดงามรถเพิ่งเข้ามาวันนี้รถเพิ่งเข้ามาวันนี้จับมารีวิวให้ลูกค้าเพชรยนต์ได้ดูกันไปเลยเขาบอกเลยว่าคันนี้มีดีแน่นอนนะฮะอ่ะคันนี้นะครับเขาบอกเลยว่าคันนี้ X Series คันนี้ หนึ่งจุดเก้า คันนี้เป็นรถที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายนอกกันก่อนนะครับว่าจะมีอะไรดีบ้างนะครับสำหรับเจ้า X Series คันนี้เขาบอกเลยว่าภายนอกเนี่ยเป็นสีที่ยอดนิยมอยู่แล้วนะฮะคันนี้เป็นสีขาวมุกนะครับซึ่งได้รับความนิยมอยู่แล้วนะฮะคันนี้เขาบอกเลยนะฮะคันนี้สีขาวมุกนะครับด้านหน้านะฮะด้านหน้านี่เริ่มเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยนะครับนะฮะไฟนะครับเป็นไฟเป็นดีไซน์ใหม่นะครับอ่าเป็น บี ไอ แอล อี ดี นั่นเองนะครับเพิ่มความสว่างนะครับเพิ่มความสว่างให้แล้วก็ประหยัดไฟนะครับตัวนี้นะครับประหยัดไฟนะฮะตัวนี้เขาบอกว่าไฟทำออกมาเนี่ยได้สวยงามแล้วก็ชัดเจนนะฮะสว่างชัดเจนแน่นอนนะฮะรูปทรงดูสปอร์ตขึ้นเยอะเลยนะสำหรับเจ้า X Series คันนี้นะฮะอ่ะเริ่มลงมาอีกทีนึงนะฮะกระจังหน้านะครับกระจังหน้าเป็นสีเทากันนะฮะตัดด้วย red line สีแดงนะฮะตัดด้วย red line สีแดงเพราะว่าอะไรนะครับโลโก้เป็นสีแดงตัวนี้เป็น X Series รุ่นพิเศษนั่นเองของทาง Isuzu นะฮะนะฮะโลโก้สีแดง red line สีแดงนะฮะตัดกันมันทำให้รถดูเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะฮะกระจังหน้าเป็นสองชั้นนะครับตัวนี้นะฮะกระจังหน้ากระจังหน้าสองชั้นนะฮะตามมองลงมา X Series คันนี้จะได้อะไรบ้างนะฮะไฟสปอตไลท์ที่เพิ่มเข้ามานะครับไฟสปอตไลท์นะฮะตัดลูกเล่นนิดหน่อยตัดลูกเล่นนิดหน่อยนี่ด้วยสีเทากันนะฮะแล้วก็สเกิร์ตด้านชายล่างนี้นะฮะด้านชายล่างนี้ทำออกมาดูนะฮะเป็นสเกิร์ตที่ดูแบบว่าเหมือนรถสปอร์ตรถเก๋งแต่ที่จริงแล้วไม่ใช่นะครับอันนี้เป็นกระบะสี่ประตูนะฮะกระบะสี่ประตูยกสูงนะครับขอบอกเลยว่าด้านหน้าทำออกมาได้ดูโฉบเฉี่ยวมากนะครับเหมือนรถสปอร์ตเหมือนรถสปอร์ตหรูๆเลยนะครับดูฮะด้านหน้านะฮะสวยงามมากเลยทีเดียวนะครับสำหรับเจ้า X Series คันนี้นะฮะอ่ะขยับออกมาดูด้านข้างกันบ้างนะครับด้านข้างนะครับด้านข้าง Isuzu X Series คันนี้นะครับแม็กก็ต้องเป็นแม็กลายพิเศษของ X Series อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะฮะมาพร้อมกับแม็กขอบสิบแปดนะครับมาพร้อมกับแม็กขอบสิบแปดนะฮะแม็กแปดก้านนะครับแม็กแปดก้านตัวนี้นะฮะจับคู่กับยาง Bridgestone นะฮะจับคู่กับยาง Bridgestone นะฮะสองห้าห้า หกสิบ อาร์ สิบแปดนะฮะเข้ามากับแม็กสิบแปดคันนี้ทำให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นนะฮะทำให้มันดูลงตัวมากยิ่งขึ้นเป็นไงครับซุ้มล้อห่างสวยกำลังสวยเลยนะ Highlander คันนี้แล้วแม็กสวยยางใหม่นะครับคันนี้เขาบอกเลยนะฮะกระจกข้างนะครับเป็นกระจกข้างพับไฟฟ้านะฮะพร้อมไฟเลี้ยวนะฮะอ่าพร้อมไฟเลี้ยวนั่นเองนะฮะสีกระจกข้างนะครับเป็นสีขาวมุกตัดด้วยสีดำด้านล่างนะครับทำให้ดูโดดเด่นมีมิติขึ้นมาอีกนิดหนึ่งนะฮะอ่านะครับบันไดข้าง บันไดข้างเนี่ยออกแบบมาใหม่นะครับบันไดข้างเนี่ยออกแบบมาใหม่เป็นบันไดข้างชิ้นเดียวนะฮะเป็นบันไดข้างชิ้นเดียวนะครับสีดำสีดำตัดกับสีเทาสีบอลนะฮะสีดำตัดกับสีบอลตัวนี้นะฮะอ่านะครับตัวนี้นะฮะเป็นออกแบบมาใหม่เลยนะตัวนี้เห็นไหมฮะลายนี้ออกแบบมาใหม่เลยแล้วก็เป็นบันไดข้างชิ้นเดียวนะครับตัวนี้นะฮะมือเปิดนะครับมือเปิดโดดเด่นมากนะครับมือเปิดเนี่ยเป็นสีโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นสีโครเมียมนะครับตัวนี้นะครับอ่ะไล่ลงมาเรื่อยๆไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับด้านข้างนะครับโดดเด่นอีกแล้วนะฮะ X Series ตัวนี้นะครับ roll bar ตัวนี้นะครับ roll bar ตัวนี้เป็น two-tone เป็น two-tone นะฮะสีขาวเห็นไหมครับสีขาวตัดกับสีเทากันนะฮะตัดกับสีเทากันตัวนี้ทำให้รถดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะฮะคันนี้เขาบอกเลยนะครับสวยมากสวยมาก roll bar ตัวนี้นะฮะทาง Isuzu ดีไซน์ออกมาที่สวยงามนะยิ่งมาดูด้านท้ายยิ่งสวยนะครับตัวนี้นะฮะด้านท้ายนะครับด้านท้ายอ่าด้านท้ายตัวนี้นะอ่าด้านท้ายตัวนี้นะครับเดี๋ยวกล้องจะแพนดูอีกรอบหนึ่งนะครับตัวนี้นะครับด้านฝาท้ายเนี่ยเห็นไหมออกแบบมาใหม่เลยนะครับฮะเส้นโค้งตรงนี้ตรงนี้นะครับเพิ่มเข้ามานะครับตรงนี้นะนะมันทำให้รถดูแบบเออไม่เรียบมันทำอะไรให้ไม่จำเจนั่นเองนะครับฝาท้ายเปิดฝาท้ายตัวนี้เป็นสีโครเมียมมาพร้อมกับกล้องมองหลังมาพร้อมกับกล้องมองหลังนะฮะตัวนี้นะครับโลโก้ ISUZU D-MAX ISUZU ตรงนี้นะฮะเป็นสีแดงนะครับเป็นสีแดงนะครับ X Series นะฮะบอกรุ่นอยู่แล้วนะครับ X Series ตัวนี้นะครับอ่านะครับในส่วนของกันชนท้ายก็เป็นโครเมียมนะฮะกับพลาสติกสีดำตัวนี้นะครับทำให้ดูมิติมากยิ่งขึ้นนะครับตัวนี้นะไฟท้ายตัว X Series คันนี้นะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับเป็นแบบ แอล อี ดี เห็นไหมครับตัวนี้นะแล้วก็เป็นลายเส้นตรงนี้นะฮะมันทำให้แบบเวลาเปิดเด็กกลางคืนสวยงามมากนะครับสวยงามมากเลยนะครับไฟตัวนี้นะ ไฟท้ายทำออกมากลางคืนผมขอบอกเลยว่าสวยงามมากจริงๆนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในอ่ะอีกอย่างหนึ่งนะฮะไฟเบรกดวงที่สาม มีมาให้นะครับสำหรับเจ้า X Series คันนี้ไฟเบรกดวงที่สามนะฮะมีมาให้ด้วยนะครับเพิ่มความปลอดภัยนะฮะแก่ผู้ขับขี่นั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูภายในกันครับผม อ่าภายในเปิดเข้ามาฮะ ดูจากแผงข้างประตูก่อนเลยนะครับแผงข้างประตูนะครับตัวนี้จะเป็นพลาสติกนะครับอ่าตัดด้วยนะฮะตัดด้วยนะครับตัวนี้เลยตัว X เครื่องหมาย X ตัวนี้นะฮะเห็นไหมฮะสีสีดำเงานะครับมือเปิดนะฮะดูเรียบหรูขึ้นมานะครับเป็นโครเมียมนะครับมือเปิดเป็นโครเมียมตรงนี้นะครับปุ่มกดนะฮะกระจกไฟฟ้านะครับล็อกประตูต่างๆห้ามกระจกพวกนี้นะครับมีมาให้นะครับคันนี้นะคันนี้เบาะนะฮะ เบาะ คันนี้เป็นเบาะหนังนะครับเป็นเบาะหนังนะฮะเดินด้ายแดงนะครับพร้อมโลโก้นะครับ X Series นะครับพร้อมโลโก้ X Series นะครับตัวนี้นะอ่าเดี๋ยวลองขึ้นไปลองนั่งกันดูนะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับคันนี้คันนี้อ่าเป็นตัว push start นะครับ X Series คันนี้เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกล้อง pan ให้ดูนะครับตัวนี้เป็น X Series นะครับคันนี้นะครับเป็น push start นะครับเดี๋ยวนะเดี๋ยวก็จะสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่านี่เองฮะเป็น push start นะครับพวงมาลัยนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับเป็นพวงมาลัยสามก้านโลโก้ Isuzu เป็นสีแดงนะครับพร้อม multifunction มีมาให้นะฮะนี่นะฮะอ่านะครับอ่าอันนี้ดูเรือนไมล์นะครับดูเรือนไมล์นะฮะเรือนไมล์สวยๆกันไปเลยนะครับเรือนไมล์สวยๆกันไปเลยนะฮะคันนี้นะครับไมล์สามหมื่นนะครับเป็นไมล์แท้นะครับเป็นไมล์แท้นะฮะเกียร์ระบบเกียร์คันนี้นะครับเป็นระบบเกียร์ manual หรือเกียร์ธรรมดานั่นเองนะครับหก speed นะมีเดินหน้าหก หกเกียร์นะครับถอยหลังหนึ่งนะครับอ่าคันนี้นะครับจอนะครับเป็นจอ touch screen นะฮะจอเจ็ดนิ้ว Isuzu ทำให้ได้ลงตัวนะครับไม่เล็กไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับถือว่าลงตัวดูสวยงามนะครับดูสวยงามนะฮะด้านในแผงข้างนะครับด้านในแผงข้างนะฮะในในส่วนของคอนโซลนะฮะตัวนี้นะฮะตัดด้วยสีดำมันดำเงานะครับตัดด้วยสีดำเงามันทำให้ดูแบบว่าอ่ามีมิติขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับตัวนี้นะครับนะฮะตัวนี้โลโก้สีดำเงานะครับพร้อม X Series ตัวนี้นะฮะระบบความปลอดภัยนะฮะระบบความปลอดภัยนะฮะมีแอร์แบ็กให้นะครับคันนี้มีแอร์แบ็กให้สองลูกนะครับด้านหน้านะครับด้านหน้านี่มีแอร์แบ็กให้สองลูกเลยนะครับตัวนี้นะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าห้องเครื่องมีอะไรบ้างคันนี้ Isuzu มาเครื่องเท่าไหร่ยังไงกับแรงม้าเท่าไหร่เดี๋ยวเราไปดูห้องเครื่องกันครับ อ่ะนะครับสำหรับห้องเครื่องคันนี้นะฮะคันนี้เลยโอ้โหห้องเครื่องนี่ดูแน่นมากๆนะครับคันนี้นะครับ Isuzu คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับมาพร้อมกับอ่าหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้านะครับเทอร์โบนะครับตัวนี้มีเทอร์โบให้ด้วยนะครับอ่านะฮะ ขอบอกเลยว่าเหลือๆนะครับอ่าคันนี้นะฮะห้องเครื่องดูสะอาดสะอ้านมากนะครับ พละกำลังแรงม้าให้มาถึงหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าถือว่าให้มาเยอะพอสมควรนะครับสำหรับเจ้า Isuzu คันนี้นะฮะอ่านะครับ เป็นไงฮะห้องเครื่องสวยสดงดงามไหมครับอ่านะฮะห้องเครื่องสวยงามมากๆนะครับคันนี้รอยมาร์กนะครับต่างๆยังอยู่ครบนะครับรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับคันนี้นะฮะโอ้โหขุมพลังถือว่าให้มาจัดจ้านเลยทีเดียวนะครับสำหรับ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี คันนี้นะครับ อ่ะนะครับ สำหรับ Isuzu หนึ่งจุดเก้า X Series สี่ประตู Highlander คันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับขอบอกเลยว่านะฮะป้ายแดงคันนี้อยู่ที่ เก้าแสนหกหมื่นหกพัน บาทนะครับแต่เพชรยนต์เราขายแค่นะครับย้ำอีกทีเราขายแค่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับย้ำอีกทีนะครับ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับรถวิ่งแค่ สามหมื่น กว่าโลรถไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับขอบอกเลยว่ารถคันนี้ไม่ช้ำเลยนะครับสภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมาออกรถกับเพชรยนต์นะครับใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทเท่านั้นเองนะครับใช้เงินออกรถแค่ศูนย์บาทกับเจ้า Isuzu X Series คันนี้นะครับขอย้ำอีกทีนะฮะตอนนี้เรามีโปรโมชั่นให้อยู่แล้วนะครับโปรโมชั่นเนี่ยขอบอกเลยนะครับใช้เงินออกรถศูนย์บาทไม่พอนะครับขับฟรีนะครับเก้าสิบวันนะครับขับฟรีเก้าสิบวันหรือว่าหรือว่าให้เพชรยนต์นะครับช่วยผ่อนจ่ายค่างวดให้นะครับหกงวดนะครับลูกค้ามาได้เลยมาได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากได้โปรดีๆรถสวยๆงามๆอย่างนี้นะฮะมาฮะติดต่อก๊อฟมาได้เลยนะครับที่เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดย้ำอีกทีนะครับศูนย์ หก สอง เก้า หนึ่ง หก หก ศูนย์ หนึ่ง เจ็ดนะครับใครที่สนใจนะครับยังไงก็ฝากติดตามด้วยนะครับโทรมาหาก๊อฟได้นะฮะหรือว่าโทรเข้ามาได้นะฮะสำหรับวันนี้นะฮะเดี๋ยวก๊อฟขอตัวไปก่อนนะครับสวัสดีครับ